สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวรอบเอ่อเปิดไพ่ส่วนตัวรอบนี้ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด มีนาคม สาม วันรับจองคิว add ไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ในวันนี้คลิปนี้ตอนนี้มีท่านใดรู้สึกอึดอัดอยู่หรือเปล่า มีท่านใดรู้สึกว่า กระวนกระวายใจอึดอัดอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ มาดูว่า มันเป็นสัญญาณบางอย่างนะคะ แล้วก็เป็นสัญญาณอะไรบางสิ่งในคลิปวิดีโอนี้แหละนะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกทุกๆคน มาดูว่าอะไรนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในความรักความสัมพันธ์นะคะ เชื่อได้ว่าสัญญาณนี้เป็น Soul Connection ของความรักแน่นอนเลยนะคะ มาดูว่า สัญญาณของคลิปวิดีโอนี้ เป็นของใคร ใครกำลังต้องการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ พลังงานของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น รู้สึกว่า ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Empress Ace of Cups ทุกคนสวยงามมาก Divine Feminine กำลังบอกให้คุณได้รู้สึกถึง คุณกำลังได้ ได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณ คุณกำลังได้สมปรารถนาในความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้พบเจอเรื่องราวความลึกซึ้งความมหัศจรรย์ของความรักที่คุณไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน Divine Feminine ของคุณกำลังส่งพลังงานความรักความผูกพันหรือการรอคอยของใครบางคนเข้ามาหาคุณ Divine Masculine กำลังส่งความรู้สึกถึงความคิดถึงความห่วงใย ความรักแห่งการรอคอยมาให้กับคุณ เหมือน เขารู้สึกถึงคุณ เขาอยู่ข้างๆคุณ คุณและเขาต่างอยู่ ข้างๆกันนะคะ มันเป็นความรู้สึกของ Soul Connection อย่างที่บอกว่า เมื่อ เมื่อคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ มันคือความ ล้ำค่า ความลึก ของความสัมพันธ์ ที่ intuition ของคุณบอกถึงความ ถึงการ ถึงความห่วงใย ถึง ถึงความรู้สึกของการอยากปกป้อง อยาก take care อยากดูแล ส่งสัญญาณของการ เหมือนกับว่า เป็นกำลังใจหรือให้คุณรู้สึกถึงพลังงานการดูแลตัวเอง ความรู้สึกของการตระหนักถึงตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง คือมันเป็นพลังงานที่ที่สวยงามมากๆเลย เพราะว่า The Empress เกิดขึ้นแล้วก็ Ace of Cups เกิดขึ้นมันคือความรักความห่วงใยที่ส่งมาหาคุณ และเหมือนกับว่า คือตอนนี้มันเป็นพลังงานของความ deep แล้วก็ลึกซึ้งมากๆ The Tower Two of Cups ความเสียใจเจ็บปวด ผ่านพ้นไปแล้ว ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังรอในเรื่องของอะไรในความรักอยู่ คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ที่ลึกซึ้งผูกพัน เป็น soul connection ของความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เจอปาฏิหาริย์แห่งความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณ คุณเคยเสียใจ คุณเคยเจ็บปวดมาในอดีตผ่านมา คุณกำลังเจอใครที่มาประสานความรักความสัมพันธ์ของคุณ The Hermit นี่คือสัญญาณของ ของคลิปวิดีโอนี้ว่าบางอย่างกำลังจะถูกปรากฏการณ์การพบเจอเรื่องราวบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณใครบางคนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ ใครบางคน ดึงดูดในความรักความสัมพันธ์มาก คือ เป็นความรู้สึกของความห่วงใย ความรู้สึกของแรงปรารถนาที่ที่เขา ที่คุณรู้สึกว่าใครบางคนกำลังเหมือน มันมีทรายทำให้คุณรู้สึกอึดอัด มันมีทรายทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ มีความหงุดหงิดเกิดขึ้น มีความไม่สบายใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นั่นคือ soul connection ของความรักความสัมพันธ์ที่ใครบางคนส่งมาหาคุณ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคน Justice คนที่ใช่กำลังอยู่ในหนทางระหว่างการกลับมาพบเจอกับคุณ Six of Pentacles ความผูกพันรอคอยการส่งการเดินทางมาหา The Emperor ว้าว กรี๊ดสิคะรออะไรอยู่ คนที่ใช่กำลังมาหาคุณ ความรักที่ใช่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ Six of Pentacles คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังถูกรัก ถูกห่วงใยอยู่อยู่ห่างๆไกลๆของใครบางคนที่เป็น Soul Connection ของคุณ The Empress The Emperor เกิดขึ้นคู่กันทุกคนดูสิ Divine Masculine แล้วก็ Divine Feminine ในคลิปวิดีโอนี้ นั่นคือสิ่งที่คุณรู้สึกถึงของการรอคอยใครสักคนหนึ่งบาง บางอย่าง บางสิ่ง สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความห่วงใย ความรัก ความผูกพันส่งมาหาคุณในคลิปนี้ ในวิดีโอนี้ค่ะ บางอย่างกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น บางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณ แบบที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัว อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เขาคนนั้นอยากบอกอะไร คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณรักแท้ของคุณ ว้าว The Sun Seven of Cups ทุกคน Four of Pentacles Ace of Wands ว้าว แล้วก็ Strength คุณรู้ไหม มีใครบางคนที่เป็นคนไกลของคุณ เป็นคนที่แตกต่างจากคุณ เขาห่วงใย ผูกพัน และเหมือนกับว่าเขากำลังรอคอยการเข้ามาในชีวิตของคุณ เขากำลังที่จะ action นะคะ take action ในความรักความสัมพันธ์กับคุณ คุณกำลังได้พบเจอใครบางคนที่เข้ามาเซอร์ไพรส์ชีวิตของคุณ และ The Sun เกิดขึ้นด้วย และ Two of Pentacles เกิดขึ้นด้วย พลังงานหยินหยาง พลังงานการเชื่อมโยงระหว่างความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ใครบางคนจะพาคุณไปอยู่ด้วย ใครบางคนจะหวนกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ นี่คือ The Sun นี่คือชีวิตใหม่ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะมีความรู้สึกของการรอคอยใครสักคนหนึ่งที่คุณถามหาที่คุณรู้สึกเป็นคนในดวงใจ เป็นคนที่คุณรู้สึกสัมผัส คนคนนี้มาพร้อมกับการ offer support คุณดูแลคุณทั้งชีวิต ถึงเขาไม่ ถึงเขาจะไม่ได้เป็นระดับผู้นำขนาดนั้น แต่เขาก็สามารถดูแล support คุณได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำสูง และก็เป็น energy ที่อายุมากกว่าคุณ หรือว่าอายุไล่เลี่ยกันก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่ เพราะว่าเขาเป็น Divine Masculine Divine Feminine พลังงานแห่งไฟ พลังงานแห่งดิน น้ำ และก็ลมที่เกิดขึ้น คุณรู้ไหมคะว่าคุณกำลังพบเจอใครบางคนที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกับเขา ไม่คาดคิดเลย The Sun แล้วก็ Two of Cups ใครบางคนจะหวนกลับเข้ามาหาคุณหนึ่งท่านในนี้ The Hermit คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังได้พบเจอเรื่องราวความมหัศจรรย์ของความรักค่ะ Ace of Wands Surprise ช็อกไม่น่าเชื่อที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักพร้อมกับการ offer หวงแหน เคารพแล้วก็ให้เกียรติคุณมากๆของใครบางคน ที่เขาที่เขาเป็นห่วงคุณ เขาหวงแหนคุณ และเขาไม่อยากที่จะเสียคุณไปตลอดทั้งชีวิตเลยทีเดียว ใครบางคนกำลังเดินทางมาหาคุณ ใครบางคนกำลังที่จะ เข้ามาสารภาพรัก บอกรัก บอกความในใจกับคุณ ขอ Oracle ค่ะสำหรับนี้ Message ของความรักที่ไพ่อยากจะบอก ขอข้อความแห่งความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตใหม่ของความรักที่คุณไม่เคยได้สัมผัสเกิดขึ้นแล้ว Seven of Fire Challenge ค่ะ Ten of Air นะคะ นั่นก็คือ Endings Recovery Freedom การถูกปลดปล่อยอิสรภาพของความรักความสัมพันธ์ The High Priestess Intuition Wisdom and คุณรู้ไหมคะว่า Ego Dependency การถูกปลดปล่อย จริงๆ ไพ่ขึ้นในเรื่องของ The Tower สองครั้งนะคะ เหมือนจะจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ช็อคเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว จริงๆ The Sun ก็ปรากฏเกิดขึ้นสองครั้งด้วยเช่นกัน Twin Flame เป็นพลังแห่งความรักที่ร้อนแรงของใครบางคน อีโก้ การปลดปล่อยอะไรบางอย่างของคนทั้งสองคนกำลังจะเกิดขึ้น ความกลัว ความกังวลอะไรบางอย่าง ทีนี้ จงมั่นใจในตัวคุณเองไว้ เพราะว่า challenge ความท้าทาย ความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การจบเพื่อเริ่มต้นในความรักครั้งใหม่ เพื่อเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ใครบางคนจะมาเหมือนกับว่าคุณถูกปลดปล่อยให้ให้ได้พบเจอเนื้อคู่ความรักคนรักของคุณ เพราะก่อนอันนี้คุณเคยเสียใจเจ็บปวดที่ผ่านมา ต่อไปนี้มันจะมีแรงปรารถนาความอดทนของคุณความมุ่งมั่นของคุณกำลังทำให้คุณได้พบเจอกับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าผูกพันทั้งตัวและหัวใจ ทั้งจิตวิญญาณ ว้าว Abundance Opportunity ค่ะ Ace of Earth หรือว่า Ace of Pentacles คุณกำลังได้ ได้รับโชคดี ความอุดมสมบูรณ์ของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สัญญาณของ Earth Sign พลังงานบางอย่างกำลังสะท้อนสะเทือนให้คุณได้เห็นกับการเปลี่ยนแปลงของความรักของคุณในครั้งนี้ มาพร้อมกับสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝัน มาพร้อมกับกับสถานการณ์บางอย่างที่ไม่คาดคิดคาดฝัน จะมีทรายสัญญาณบางอย่างเตือนให้คุณรู้ก่อน เพราะว่าเป็นสัญญาณของหนึ่งเหรียญนะคะ Opportunity เปิดโอกาส เปิดใจ เปิดทางให้คุณได้พบเจอกับใครบางคนที่เข้ามาเป็นคนของคุณจริงๆ Five of Wands ใครบางคนจะเข้ามาเซอร์ไพรส์ชีวิตคุณอย่างหนักมากๆ ใครบางคนที่เป็นคู่แท้คู่กัดนะคะ ในความรักความสัมพันธ์กำลังเข้ามาหาคุณ Balance สี่สิบสี่ นะคะ หมายเลข Angel Number Self Control King of Fire Inspiration ว้าว คุณกำลังได้เจอไฟแห่งความเป็นผู้นำ ไฟแห่งความสำเร็จ คนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ Compromise กำลังจะเกิดขึ้น การบาลานซ์ การหาสมดุลในความรักความสัมพันธ์ หรือ การปรับจูนอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะทุกคน เหมือนบางอย่างกำลังจะกลับมาให้ได้ balance ให้ได้ทำความเข้าใจ เริ่มต้นใหม่ รู้จักเรียนรู้อะไรบางสิ่งเกิดขึ้นค่ะ ในตรงนี้ และบางท่านและใครที่โสด คุณกำลังได้พบเจอความรักที่ดื่มด่ำ ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในความรัก หรือทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขในชีวิตที่คุณไม่เคยได้พบเจอหรือว่าไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือสายสัญญาณของความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักที่โรแมนติกสดใส ความรักที่เกิดในเรื่องของเอ่อการเดินทางของความรักเส้นทางใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักวันนี้สวัสดีค่ะ